สวัสดีครับ ไอ้ยังวะ ดูกัน กูเครียดเลย เฮ้ย มาละ สวัสดีครับ เป็นคลิปไร้สาระนะครับ <laughs> ไม่ต้องดูก็ได้ จะมาลองฝึกพูด ใส่คลิปวิดีโอดูซึ่ง <laughs> คันหลังชิบหาย ผมพูด ทำไมผมถึงไลฟ์ ผม ไลฟ์เพื่อ เอาไปดูที่หลังนะครับว่า เสียงในการพูดหรือว่าอะไรงี้เป็นยังไงบ้างอาจจะดูหลอนๆหน่อย ไว้ตรงนี้กัน สวัสดีครับ ยินดี ไม่ได้ สวัสดีครับ สวัสดีครับยินดีทุกท่านที่ได้รับชมครับ ไหวไหมกูเนี่ย เว้ยเดี๋ยวกัน เมื่อวานกูเอาอะไรมาวะ เรามีคลิปฝึกพูดนี่หว่า YouTube เดี๋ยวกัน นี่เจอละ อ้าวไม่ใช่นี่วะYouTube ไอ้นี่อยู่ไหนวะ